ก่อนรับชมคลิปกดติดตามกด Subscribe ให้กับ JomyutParnejhron ด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดี JomyutParnejhron ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม JomyutParnejhron นะครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปหลายวันติดงานติดธุระออกต่างจังหวัด และสุดท้ายก็เป็นหวัดนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่ ก็ยังเจ็บคออยู่นะครับ เสียงก็ยังจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ แต่ก็จะมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทำวิดีโอให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รับชมสาระน่ารู้เกี่ยวกับรสชาติของใบชาต่างๆ นานาชนิดไปพร้อมๆกันนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรสชาติชาไทยนะครับ ที่ขึ้นชื่อว่ามี่เซียงหงฉานะครับ เป็นชาแดงสายพันธุ์จินเชวียนนะครับ ซึ่งผมก็ได้รับการสนับสนุนชาชื่อดังชนิดนี้นะครับ แล้วมาแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเราทุกท่านทราบ จากบริษัทเกียวบาชิ สามหนึ่งสี่ จำกัดนะครับ เป็นบริษัทที่จำหน่ายใบชาชื่อดังนะครับ แล้วก็มีคุณภาพทั้งนำเข้าและผลิตในประเทศ มีใบชาให้เลือกมากมายหลากหลายชนิดนะครับ
Okay.
สำหรับชาสายพันธุ์จินเชวียนนี้นะครับ โดยคร่าวๆนะครับ คือเป็นชาสายพันธุ์ที่นำเข้ามาจากประเทศไต้หวันนะครับ แล้วประเทศไทยเราก็นำมาเพาะปลูกในพื้นที่สูงต่างๆ ภายในประเทศเรานี่นะครับ ซึ่งใบชาเนี่ยสามารถนำไปผลิตชาได้หลากหลายชนิดนะครับ เช่นชาขาว ชาเขียว ชาอูหลง ชาดำ ชาแดง อย่างนี้นะครับ มี่เซียงหงฉานี่ก็มาจากชาสายพันธุ์ชนิดนี้เช่นกันนะครับ สำหรับชาชนิดนี้นะครับ ทางร้านจะจำหน่ายอยู่ที่ ห้าสิบ กรัม ราคา สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สำหรับรายละเอียดการติดต่อร้านค้านะครับ ผมก็จะแปะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ
Okay.
สรรพคุณของชาแดงนะครับ ที่เด่นชัดที่สุดก็คือช่วยลดเบาหวาน ลดความดันโลหิตนะครับ ลดคอเลสเตอรอลนะครับ ป้องกันมะเร็ง ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับ แล้วก็ลดความเครียดนะครับ ลักษณะของใบชานะครับ มีสีน้ำตาลแดงนะครับ น้ำตาลแดงเข้ม มีกลิ่นหอมของใบชาอ่อนๆนะครับ เหมือนเป็นกลิ่นของใบชาที่เป็นยอดอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นยอดอ่อน หอมๆอ่อนๆ การผลิตชาชนิดนี้นะครับ ได้รับการรับรองตามกระบวนการผลิตนะครับ ที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับ และมาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี นะครับ คือกระบวนการที่จะยืนยันอีกทีว่าเป็นการผลิตที่ได้มาตรฐานไม่มีการปนเปื้อนของสารเคมีใดๆนะครับ วิธีชงชาชนิดนี้นะครับ ในแบบของผมนะครับ ต่อใบชาประมาณ สามถึงห้า กรัมนะครับ น้ำแรกผมก็จะล้างใบชาออกก่อนนะครับ ในน้ำที่สองสำหรับเริ่มดื่มนี้ผมก็จะแช่ใบชาไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ในน้ำที่สามนะครับ ผมก็จะแช่ใบชาไว้ประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวิ และน้ำที่สี่นะครับ ผมก็จะแช่ใบชาไว้ประมาณสองนาทีนะครับ ท่านสามารถปรับลดเพิ่มตามความเหมาะสมของท่านนะครับ จากการทดลองชงในหลายๆแบบนะครับ
Okay.
ครับสำหรับป้านชาไซซีนี่นะครับ เป็นดินต้าหงเผา มีขนาดประมาณ เก้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ ลักษณะทั้งภายในและภายนอกนะครับ ดูเรียบสวยงามนะครับ ว้าว ช่างปั้นฝีมือดีนะครับ ซึ่งผมก็ได้จัดซื้อมาจากทางร้าน yuteapot นะครับ ทางร้านบริการดีนะครับ และเป็นกันเองมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหาป้านชาไว้สำหรับสะสม หรือว่าใช้งานนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook yuteapot จำหน่ายป้านชา หรือทางเว็บไซต์ yuteapot ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับป้านชาอันเก่าของผมนะครับ เป็นป้านชาทรงทรงสู่นะครับ เป็นดินจูนีนะครับ เห็นไหมครับ ว้าว สวยงามนะครับ เงาวับผ่านการใช้งานมาเรียบร้อยนะครับ อืม เงา เงาวับเลยนะครับ เห็นไหมครับ ฟังเสียง นะครับ แล้วผมก็จะเก็บไว้นะครับ ใส่กล่องนะครับ ใส่เสื้อคลุมใส่กล่องเก็บไว้นะครับ สำหรับป้านชาไซซีนี่นะครับ ผมก็จะนำมาใช้งานเป็นใช้งานหลักเลยนะครับ แล้วก็จะนำมาขัดผิวเช็ดผิวนะครับ จะดูว่าสามารถ เงาได้แค่ไหนกันนะครับ นะครับ ว้าว ฟังเสียงนะครับ ว้าว ดินต้าหงเผา เหมือนสิ่งฉาบ เหมือน เหมือนฉาบนะครับ ฟังเสียงนะครับ นะครับ ปิดสนิทนะครับ ไม่มีโยก ไม่มีคอนนะครับ สนิท เดี๋ยวผมจะลองเทสน้ำให้ท่านดูนะครับ
Okay.
นะครับ เสียงสวย ว้าว เสียง เสียงแบบฟังแล้วลุ่มหลงนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสการไหลของน้ำนะครับ นะครับ นะครับ น้ำไหลสวยนะครับ เห็นไหมครับ ไหลเป็นเส้นเลยนะครับ ไม่มี ไม่มีหยดจากที่อื่นนะครับ ไม่มีย้อยนะครับ นะครับ อ้าว ผมบอกได้ว่า ชีวิตจะราบรื่นนะครับ การเงินไหลมาเทมาเหมือนกับสายน้ำนะครับ นี่ ฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยนะครับ ครับหลังจากที่ผมล้างและอุ่นอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะนำใบชา ประมาณ ห้า สามถึงห้ากรัมนะครับ เทลงป้านชานะครับ นะครับ
Okay.
เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเขย่าก่อนนะครับ โอ้ มีกลิ่นหอมของใบชานะครับ ที่เป็นใบชายอดอ่อนนะครับ เอาละครับ ในน้ำแรกนี้ผมก็จะล้างใบชาก่อนนะครับ เอาละครับ ในน้ำแรกนี้นะครับ ผมก็จะแช่ใบชาไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ
Okay.
A few moments later.
ครับเมื่อครบหนึ่งนาทีโดยประมาณนะครับ ผมก็จะเทน้ำออกจากป้านชานะครับ นะครับ นะครับ น้ำไหลสวยนะครับ ไม่ขาดสาย ไม่มีหยดไม่มีย้อยซึมออกจากที่อื่นนะครับ อ่า บ่งบอกชีวิต บ่งบอกได้ว่าชีวิตจะ จะราบรื่นนะครับ มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับ เนี่ยตามความเชื่อนะครับ ว้าว ว้าว ในน้ำแรกนี้นะครับ ใบชาสวย สีสวย น้ำชาสีสวยนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ หอมของเป็น เป็นใบชายอดอ่อนนะครับ อืม หอมของกลิ่นชาที่เป็นชายอดอ่อนนะครับ อาจจะกลิ่นจะออกคล้ายๆกับ ชาตัวที่แล้วนะครับ คล้ายๆกับ Butterfly Lover นะครับ แต่ตัวนี้จะสีจะเข้มกว่า จะหอมกว่านะครับ
Okay.
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตชิมน้ำชาในการแรกนะครับ อืม อืม อร่อยครับผม เป็นหอมแบบกลิ่นชาที่แบบมีกลิ่นหวานเป็นหวานคล้ายๆกลิ่นน้ำผึ้งอะไรเงี้ยนะครับ น้ำผึ้งอบนะครับ กลิ่นหอมประมาณนี้นะครับ อืม มีรสฝาดเล็กน้อยหรือเปล่าครับเนี่ย ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอชิมอีกรอบนะครับ อ่า ดมครับดม ใช่ มันเป็นกลิ่นหอมของชายอดอ่อนนะครับ แบบกลิ่นคล้ายๆกลิ่นน้ำผึ้งอะไรเงี้ย
Okay.
อืม ไม่กลิ่นหอมติดลิ้นนะครับ อ่า ยังไม่ถึงกับฝาดนะครับ ประมาณหอมๆติดลิ้นนะครับ ไม่ถึงกับฝาดเหมือนต้องติ้งนะครับ อ่า แต่จะหอมติดลิ้นเรานะครับ หอมกลิ่นของที่เป็น อ่า น้ำผึ้งอบนะครับ น้ำผึ้งอบนะครับ แล้วก็มีกลิ่นของชานะครับ ว้าว หอมมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอดื่มน้ำชาในการแรกนี้ให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อในการที่สองนะครับ
Okay.
One eternity later.
ครับในการที่สองนี้นะครับ ผมก็จะแช่ใบชาไว้ประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวินะครับ
A few moments later.
ครับเมื่อครบหนึ่งนาทีสามสิบวินะครับ ผมก็จะเทน้ำออกจากป้านชานะครับ เห็นไหมครับ น้ำไหลสวยนะครับ ว้าว ว้าว โอ้ น้ำชาในการที่สองนี้ให้ ให้ ให้ ให้สีที่เข้มกว่าในการแรก นิดหน่อยนะครับ
Okay.
ก็เป็นชาไทยนะครับ ชาไทยที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับ เอช เอ ซี ซี พี นะครับ คือรับรองมาตรฐานอีกทีหนึ่งว่าเป็นการ เป็นกระบวนการผลิตนะครับที่ ไม่มีการปนเปื้อนของสาร ผมจะขอชิมนะครับ น้ำชาในการที่สองนี้นะครับ
Okay.
อืม รสชาติยังคง ยังคงนุ่ม นุ่ม นุ่มเข้มๆนะครับ รสชาติยังคงเข้มข้นนะครับ หอมนะครับ หอมของกลิ่น อบ อบ น้ำผึ้งอบไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว้าว รู้สึกสดชื่นนะครับ ดื่มแล้วชื่นใจนะครับ ตอนนี้นะครับ ชุ่มคอชุ่มปากไปหมดแล้วนะครับ ติดปากติดลิ้นนะครับ ว้าว หวานที่เป็นธรรมชาตินะครับ ว้าว อืม อืม รู้สึกเข้มข้นดีนะครับ เข้มข้น หอมนุ่มนะครับ ว้าว เดี๋ยวผมจะขอดื่มน้ำชาในการนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาต่อในการที่สามนะครับ
Okay.
One eternity later.
ครับในการที่สามนี้นะครับ ผมจะแช่ใบชาไว้ประมาณสองนาทีนะครับนะครับ
A few moments later.
ครับเมื่อครบสองนาทีโดยประมาณนะครับ ผมก็จะเทน้ำออกจากป้านชานะครับ
Okay.
รู้สึกว่าพอดีนะครับ พอดีกับป้านชามากเลยนะครับ พอดีกับป้านชากับที่เราดื่มนะครับ ว้าว ขนาดพอเหมาะ
Okay.
น้ำชาในการที่สามนี้นะครับ ยังคงให้สีที่เข้มข้นนะครับ ผมจะขอชิมน้ำชาในการที่สามนะครับ ยังคงเป็นกลิ่นหอมนะครับ หอมของการอบควันไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว้าว รสชาตินะครับ อืม รสชาติยังคงหวานกลมกล่อมติดลิ้นนะครับ อืม ว้าว อาจจะมีรสฝาดเล็กน้อยนะครับ ที่มันแบบติดลิ้นเรานะครับ น่าจะเรียกว่าเป็นรสฝาดเล็กน้อยหรือเปล่า
Okay.
นะครับ แต่มัน มันแบบหวานติดลิ้นนะครับ กลิ่นหอมติดลิ้นนะครับ เกินจะที่จะบรรยายได้นะครับ ว้าว อืม อร่อยครับผม ชาไทยก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ว้าว ครับ หอมครับผม ว้าว หอมของกลิ่นชานะครับ ว้าว หอมกลิ่นชาที่เป็นกลิ่นที่เป็นอบน้ำผึ้งนะครับ ว้าว ชุ่มทั้งปาก ชุ่มไปทั้งลำคอเลยนะครับ ว้าว หอมนะครับ อร่อยนะครับ ครับโดยสรุปนะครับ รสชาติของชาชนิดนี้นะครับ มีกลิ่นที่หอมแบบน้ำผึ้งอบนะครับ ให้สีที่เป็นสีเหลืองๆเข้มๆนะครับ นะครับ นี่เลยสีคล้ายๆกับสีน้ำผึ้งเลยนะครับ มี มี มีรสชาตินะครับ แบบน้ำผึ้งเลยนะครับ หอมๆน้ำผึ้งหวานๆนะครับ เหมือนน้ำผึ้งที่อบนะครับ
Okay.
หลังจากที่ดื่มแล้วนะครับ อืม อ่า ดื่มแล้วรู้สึกเต็มปากเต็มคำนะครับ หลังจากที่ผมได้ดื่มแล้วผมรู้สึกสดชื่นนะครับ ว้าว รู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นมาเลยนะครับ หอมหวานนะครับ ละมุนนะครับ เป็นชาไทยนะครับที่ผ่านการรับรองมาตรฐานของ จี เอ็ม พี นะครับ และ เอช เอ ซี ซี พี นะครับ ว้าว อร่อย อร่อยครับผม
Okay.
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ JomyutParnejhron ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ JomyutParnejhron ด้วยครับ ท้ายนี้นะครับ ขอให้ท่านมีความสุข และสนุกเพลิดเพลินไปกับการดื่มชา ขอบคุณและสวัสดีครับ